นกถ่ายขนใหม่ทำไมถึงไม่เล่น คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมหนุ่มนกริกครับ หลายๆคนคงจะสงสัยใช่ไหมว่าเวลานกถ่ายขนใหม่ๆเนี่ยทำไมนกถึงมันไม่ค่อยร้องไม่ค่อยเล่นนะครับ คือ หลายๆตัวนะครับเวลานกมันถ่ายขนมันเนี่ย มันก็จะมีทั้งเล่นนะครับ เล่นดีเล่นปานกลางหรือบางตัวก็ไม่เล่น ทีนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูเมื่อถ่ายขนเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ ว่าตอนที่นกมันเล่นดีๆเนี่ยมันเล่นช่วงไหนก็คือนกเวลาถ่ายขนนะมันจะมีช่วงที่ว่ามันเป็นขนอ่อนนะครับ ขนกลางๆแล้วขนแก่ขนอ่อนก็คือถ่ายใหม่ๆนะครับบางตัวก็คือพอมันถ่ายแล้วมันรัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นขนอ่อนอยู่นะครับแต่ขนกลางก็คือ นกถ่ายได้สักระยะหนึ่งประมาณสัก สองถึงสาม เดือนผ่านไปแล้วนะครับก็จะเริ่มเข้าขนกลางแล้ว นะครับเสร็จแล้วขนแก่ก็คือตอนใกล้ที่นกจะถ่ายขนใหม่นะครับก็คือเล่นขนอ่อนนะครับขนใหม่ขนกลางแล้วก็พอไปถึงขนแก่พอขนแก่เสร็จปุ๊บฤดูกาลใหม่มันก็จะถ่ายนะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนกมันเล่นขนไหนบางตัวมันก็เล่นขนขนอ่อน ขนใหม่นะครับโทษทีบางตัวมันก็เล่นขนใหม่นะครับก็คือพอมันถ่ายเสร็จปุ๊บพอขนรัดปุ๊บก็แข่งได้เลยก็ร้องดีนะครับ แต่บางตัวก็จะเล่นขนกลางก็คือพอขนใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่เล่นหรอกครับก็คือไปเล่นขนกลางนะครับแล้วก็บางตัวก็คือเล่นขนแก่เลยคือตอนตอนปลายปลายขนแล้วที่จะเริ่มถ่ายใหม่แล้ว ทีเนี้ยเราก็ต้องรู้แล้วนะครับว่า นกของเรามันเล่นขนไหน ดังนั้นนะครับมันก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมนกถึงขนใหม่มันถึงยังไม่ร้องนะครับเพราะมันอาจจะไปเล่นขนกลางหรือขนแก่นะครับ แต่บางตัวนะครับมันก็ไม่ไม่ทุ่งนกนะแต่ถ้าบางตัวเนี่ยสมมติว่าฤดูกาลที่แล้วมันอาจจะเล่น ขนขนใหม่ๆแต่ฤดูกาลนี้มันอาจจะไม่เล่นก็ได้มันอาจจะไปเล่นขนกลางๆและขนแก่ก็ได้นะครับก็อย่าไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมนกมันถึงไม่ร้อง เราก็มีหน้าที่เลี้ยงให้มันสมบูรณ์อย่างเดียวพอนะครับแล้วก็รอเวลาของมันนะครับถ้านกสมบูรณ์เมื่อไหร่ขนดีเมื่อไหร่นะครับร่างกายมันแข็งแรงมันก็พร้อมจะเล่นครับพร้อมจะร้องแล้วพร้อมที่จะแข่งครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะเพิ่งจะเคยเข้ามาชมคลิปผมคลิปแรกนะครับก็ กดติดตามนะครับในช่องนี้นะครับก็คือหนุ่มนกริกกดติดตามกด subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้เมื่อมีการแจ้งเตือนนะครับเวลาผมทำคลิปใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับชมก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมหนุ่มนกริกสวัสดีครับ